ครับพี่ครับ ไปเกี่ยวไหนเนี่ย ของเสือมาจากความไหนเนี่ย โอเคครับไป ครับพี่ครับ ไปเกี่ยวไหนเนี่ย ของเสือมาจากความไหนเนี่ย โอเคครับไป ครับพี่ครับ ไปเกี่ยวไหนเนี่ย เสือมาจากความไหนเนี่ย โอเคครับไป